สวัสดีครับ
สวัสดีครับดิวครับ
สวัสดีครับผม
คุณหล่อครับ
อย่า
นี่มัน
มั่นใจกับคำนี้นะ
ใช่อันนี้เราอยู่กับพี่ดาวเนี่ย
ใช่แล้วครับ Star ครับ
นี่ คุณยังอยู่ในรายการ Star Club Close to อีกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้เจอเราสองคน
ใช่ครับ อืม
รับรองว่าเรามีเรื่องคูลๆเรื่องสุดเจ๋งมาฝากกันแน่นอนและที่สำคัญเนี่ย
แน่นอนฮะ
พี่ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย พี่อยากชวนทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำของพี่จริงๆบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีทั้งรายการเลย
เออนั่นไง แน่นอนฮะ
ครับผม
นะ จ่ายเงินละจ่ายเงินรายการวันเนี้ย
<laughs> พูดไป อะไรเล่า
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จริงๆเราเป็นรายการเรานำมาให้ทุกคนฟังเราอยากจะให้ทุกคนได้ฟัง
อ๋อโอเค เยี่ยมเลยฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานำมาเนี่ยเป็นเพื่อความสุขของคุณผู้ชมทั้งนั้น
เดี๋ยวเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้วโอเคพักเรื่องพี่ดิวก่อนดีกว่า
ฉันตัดบทพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรมันแค่นิดเดียวเอง เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พี่ดิวเท่านั้นนะครับยังจะมีเบื้องหลังนะครับ MV เพลงเมื่อสองเราได้พบกันของแก้มวิชญานีนั่นเอง
ครับผมวันนี้เนี่ยเอามาให้ชมกันแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราไปติดตามแพลนชีวิตของเหล่า
ครับผม
Star ที่คุณรักดีกว่าครับผมกับช่วง
Close up
สำหรับน้องๆชาวใต้ตอนนี้ที่ดูรายการเราอยู่
ครับผม
จบรายการแล้วถ้าเกิดใครอยากจะไปสมัครเดอะ Star นะครับผมรีบออกไปเลยตอนนี้
ใช่แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะครับแล้วก็พกความสามารถออกไป
ครับผม
ความมั่นใจด้วยนะครับรับรองว่าโดนใจกรรมการแน่นอน
ใช่ นี่คุณมีเคล็ดลับอะไรเวลาไปร้องต่อหน้าพี่กับพี่ๆกรรมการของเรา
ก็พยายามอย่าตื่นเต้นจริงๆมันห้ามไม่ได้หรอกไอ้เรื่องตื่นเต้นเนี่ยมันตื่นเต้นจริงๆแต่เราพยายามให้รู้สึกว่าเราเหมือนกับร้องให้เพื่อนฟังจะได้รู้สึกเป็นกันเองมันทำให้เราจะแสดงความสามารถเราไปได้เต็มที่นั่นเองฮะ
มันตื่นเต้นอ่ะ คือจริงๆเนี่ยต้องเริ่มจากการไม่กลัวพี่ๆกรรมการทั้ง3คนก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเขาน่ารักมากนะ
ใช่ น่ารักมากๆหลายๆคนกลัวแบบว่าเฮ้ยกลัวพี่ๆจะว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย่
แต่ละคนพี่ๆใช
น่ารักจริง
ใช่ครับผมแล้วก็ ไปร้องเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยคิดว่าเรามาร้องเพลงเพื่อสร้างความสุขให้คนแสดงออกไปเต็มที่ 1เต็มที่2มีความสุขกับมันแล้วสิ่งเหล่านี้จะส่งต่อให้ทุกคนได้เห็นเอง
ใช่แล้ว ยังไงก็คนที่มีฝันนะครับไปประกวดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนอกจากภาคใต้แล้วนะครับที่ขอนแก่นก็มีเหมือนกัน ใครที่แบบพลาดโอกาสจากภาคใต้ไปเนี่ยไปไม่ทันหรือว่ายังไงนะครับไปเจอกันได้นะครับที่ขอนแก่นนะครับวันที่1ธันวาคมครับผม
ครับผมชาวขอนแก่นเตรียมตัวกันให้ดีแต่ว่าตอนนี้อยากจะเปิดอีกหนึ่ง MV ซึ่งเป็นความภูมิใจของพวกเราเหล่าเดอะ Star อย่างมากเลย
ใช่ฮะครับ
พี่บี้สุกฤษฎิ์ของเรานั่นเอง
เชื่อว่าเป็นไอดอลหลายๆคนด้วยนะครับก็
ใช่ครับผม
วันนี้เรามี MV เพราะๆสนุกๆมาให้ดูกันครับ
เอ๊ะตกลงจะเพราะหรือจะสนุก
มันทั้งเพราะทั้งสนุกไง
ได้งั้นเราไปชม MV เพลงนี้เลยดีกว่าครับผม Smile อะไรคุณ
Smile Smile ไงมีท่าหนึ่ง Smile ไว้ก่อน
อ๋อท่า นี่มันขาแดนนี่นะ
เราต้องมีแบบนิดนึง
ฟังเพลงนี้แล้วบรรยากาศดีดีเป็นบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำเข้าไปอยู่ในความสุขมากเลย
ใช่ฮะ อีกแล้ว เข้ามาโยงกลับเข้ามาจนได้นะครับฮะ
ครับผมจะบอกว่าพี่บี้เนี่ยเขาเป็น ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นขวัญใจมหาชน
ใช่
มากๆยิ่งด้วยผลงานของเขาความเป็นกันเองของเขาความน่ารักมีเสน่ห์ของเขา
ครับผม ใช่
ทำให้เขาอยู่ในจิตใจครองใจของคนทุกคนได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ครับผมนี่แหละเขาถึงเรียกว่าขวัญใจมหาชนตัวจริงครับ
มาต่ออีกหนึ่งการเตรียมตัวของการออดิชั่นดีกว่า
ครับพี่ดิว
หลายๆคนเนี่ยคงจะเห็นว่าแต่ละปีที่ผ่านมาแต่ละคนก็จะมีบางคน มาโชว์เต้น
ใช
บางคนมาโชว์ร้องพร้อมเครื่องดนตรีบางคนเอากีตาร์มา
่ กีตาร์มา
บางคนเล่นเปียโน
ถูกต้อง
บางคนมีแซกโซโฟ
โอ้โหแล้วแต่ความสามารถของเราที่มีเราจะมาโชว์อะไรนะครับ
น อยากจะเอาอะไรมาโชว์เตรียมมาได้เลยอะไรที่ทำให้คุณมั่นใจที่สุดอะไรที่ทำให้คุณ
อืม
perform ออกมาแล้วดูดีที่สุด
ใช่ฮะ
ตัวอย่างเช่นปีที่ 7น้องนทมาพร้อมกับอูคูเลเล่
น้องนท ซึ่งทำให้ทุกคนรู้จักอูคูเลเล่มากขึ้นด้วยเออ
ใช่ และตอนนี้เธอก็ได้เปิดแบรนด์ขายอูคูเลเล่ของตัวเอง
ขายอูคูเลเล่ครับผมอีกแล้วขายของให้น้องตลอดนะ
รักน้องรักน้องไง
ใช่ไงอืม
ครับผม พูดถึงนทแล้วไปฟังเพลงนี้ของนทดีกว่าเธอคิดยังไงกันครับชอบแบบพี่ดู
ครับผม
MV ตัวนี้รู้สึกว่าดูกี่ทีก็จะรู้สึกสบายจิตสบายใจเย็นหูสบายหูนั่นเลย
ใช่ทั้งเรื่องของดนตรีทั้งเรื่องของเสียงน้องนทด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผมถ้าเกิดใครชอบน้องนทตอนนี้ก็แน่นอนว่าหาซื้ออัลบั้มน้องนทได้แล้ว
ถูกต้องครับผม
ครับผมแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าบรรยากาศดีแน่นอน
โอเคครับเจอกันช่วงหน้าครับ
ไม่ถึงหนึ่งองค์ประกอบสำคัญในการออดิชั่นนะ
ครับผม
การเลือกเพลงสำคัญมาก
ถูกต้องสำคัญมากๆตรงนี้
ถูกต้องเราชอบเพลงไหนเพลงไหนที่เราร้องแล้วรู้สึกดีที่สุดสามารถโชว์ความสามารถของเราได้มากที่สุดเลือกมาร้องบางคนคิดว่าการร้องเพลงโชว์ความสามารถต้องเป็นการโชว์พลังเสียงอย่างเดียวเลือกเพลงของแก้มเลือกเพลงของอะไรมาเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนร้องเพลงเพราะเป็นคนร้องเพลงชิลร้องเพลง
ครับ อืม อืม ใช่ใช่
easy listening คุณก็ไม่เหมาะกับเพลงแบบนี้มันอาจจะทำให้
อืม
คุณโชว์ความสามารถในสิ่งที่คุณมีออกมาผิดทางก็ได้
ไม่ได้เต็มที่ผิดทางแล้วก็มันเหมือนกับไปคิดว่าเฮ้ยเราต้องออกมาแนวนี้นะไปคิดมากไปอีกผิดทางไปอีกอะไรเงี้ยครับ
น่า ใช่ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
ใช่แล้ว
อีกหนึ่งคนที่เป็นตัวของตัวเองมาก
อืมสไตล์ชัดเจนที่สุด
แกงส้ม
เป็นแบบว่าฮิปฮอป R&B เขาจะมีเอื้อนลูกเอื้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ที่นี้อยู
ใช่
่เต็มใจ
เหมือนเพลงนี้นั่นเองเพลงอะไรเนี่ยเพลงนี้เพลงอะไรเนี่ย
เต็มใจเต็มใจ
เต็มใจ
ครับผมงั้น
จะทำอะไรก็ต้องเต็มใจนะครับ
จริงๆ
ใช่
เราต้องเต็มใจทำสิ
ถูกต้องเพราะว่าเหมือนมาประกวดเราก็ต้องมาด้วยหัวใจเต็มใจ
ใช่ครับผมงั้นเราไปฟังเพลงนี้จากแกงส้มดีกว่าครับผมเต็มใจครับเต็มใจ
เต็มใจ
แกงส้มเอ๋ย
ฟังแล้วแบบว่าโอ้โหจะเลื้อยตามเสียง เสียงแกงส้มนี่แบบไล่ระดับไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ
เขาเป็นคนที่สเกลโน้ตดีนะ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นข้อดีของคนที่เรียนเปียโนตั้งแต่เด็ก
อืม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 
แกงส้มบอกว่าแกงส้มเรียนเปียโนตั้งแต่เด็กเลยทำให้แกงส้มเป็นคนแม่นโน้ตทำให้หูดีมากๆ
อ่ะ ถูกต้องครับ
แกงส้มเก่งจัง
เก่งอยู่แล้วเขาทั้งสไตล์ชัดเจนเออทั้งแต่งเพลงเองเป็นแล้วก็พูดถึงการร้องอ่ะต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริง
<laughs> ใช่ครับมันจะมีลูกเอื้อน ลูกเอื้อนแบบเนี้ยเป็นแกงส้มแน่นอนเลยแบบมีฟังแล้วแบบเนี่ยลูกเอื้อนลูกเอื้อน
ๆอืม ในโซนนี่ก็มี
แกงส้มแน่นอนเลยทีเดียว
ถูกต้องครับผม
มีอีกหนึ่งสาว คนนี้เป็นหนึ่งสาวที่พี่ชอบเสียงเขามากเพราะเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
คือ ใช่แล้วตั้งแต่ที่เขามาประกวดเนี่ยเมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องสไตล์ชัดเจนมา
อ่าฮะ
เขาก็แบบว่าเป็นสาวเท่อะ
อืม
มีความคิกขู่แต่ว่าเป็นแบบว่าร็อกคิตตี้อะที่เขาเรียกกันทุกวันนี้เออ
งั้นเราไปชมเพลงจากสาวร็อกคิตตี้คนนี้ดีกว่าครับผม
ครับผม
ยังรักยังรอจากน้องเฟรมครับ
วันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้บรรยากาศดีมากพี่ดิว
จริงๆบรรยากาศเนี่ยมันชวนให้เราเพลี่ยงพล้ำเข้าไปอยู่ในความสุขของรายการ
ใช่ปะ
Star Club เป็นอย่างมาก
เออนั่นแหละอยากให้พูดตรงนี้แหละนั่นแหละ
<laughs> พี่ยินดีที่น้องส่งมา
ใช่แต่ว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยนะครับเราต้องชวนกันไปดูละครเวทีดีๆครับ
ครับ
ซึ่งก็คือเรื่องมิสไซง่อนนั่นเองพรุ่งนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วย
นี่ เฮ้ย ใช่ ใช่ใช่ใช่ต้องรีบไปดูกันนะ
ใช่ครับ
รีบจองบัตรเพราะว่าบัตรมีจำนวนจำกัด
ถูกต้องฮะ
ละครเวทีดีมีคุณภาพนักแสดงเจ๋งกันทุกคนเลย
ครับ เก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วก็รับรองว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยกินใจทุกคนแน่นอน
ครับผม
ช่วงหน้านะครับได้ดูกันแน่นอนนะครับกับเบื้องหลัง MV เมื่อสองเราได้พบกันของพี่แก้มนะครับ
Fish Eye วันนี้
ครับผม
เราจะพาไปชมเบื้องหลัง MV ของน้องแก้มในเพลงที่ชื่อว่า
เมื่อสองเราได้พบกันนั่นเองนะครับ
ครับผมใครจะพบกันยังไงยังไงอะไรยังไงไปชมกันดีกว่าครับเขาเป็นคนที่ยิ้มสวยนะแก้มเนี่ยจริงๆเนี่ยเราเห็นแต่เขาแบบโอ้โหทำหน้าแบบว่าเศร้าใน
ใช่ครับ
MV
เพราะว่าต้องแบบดราม่าไงแต่ละเพลงที่ออกมาเนี่ย
ต่างๆมหันตภัย
ใช่ฮะ
ของตาที่อยากหายใจเราเห็นแก้มสวยในมุมดราม่า
ใช่ครับ
วันนี้เราจะได้เห็นแก้มสวยในมุมสดใส
สดใส In Love เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่เหมาะกับคนที่มีความรักนั่นเอง
ในมุมโรแมนติก กำลัง in love อยู่
ใช่ In Love เนี่ยเหมาะกับเพลงนี้มากไม่จำเป็นต้องว่าสถานการณ์การแต่งงานหรือว่าอะไรคือได้ทุกวันน่ะการที่เราจะบอกรัก
เป็นบรรยากาศที่ดีเป็นบรรยากา
ถูกต้องบรรยากาศที่ดี
ศที่ชวนเพลี่ยงพล้ำเข้าไปอยู่ในห้วงแห่งความรัก
นั่นไง เข้าไปได้ทุกทีเลยนะครับบรรยากาศมันดีจริงๆแต่ล่าสุดเนี่ยพี่แก้มกับโดมเนี่ยเขาไป
จริง
featuring กันมาเป็นเพลงที่แบบว่าออกร่วมกัน
ใช่ครับผมอยู่ในอัลบั้มโดมดรีมนั่นเองคือเพลงนี้ชื่อเพลงว่ากลัวความห่างไกลแล้วก็จริงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีอะไรคล้ายๆกันนะที่ดูตั้งแต่ตอนที่น้องโดมแข่งเดอะ
ถูกต้อง ครับ
Star แล้วมีน้องแก้มเป็นแขกรับเชิญ แล้วเขาร้องเพลงด้วยกันเนี่ยเขามีเคมีเขามีการรับส่งเขามีสิ่งที่สื่อกัน
ดูใช่ดูลงตัวกัน
พี่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
คือดีอะคือโดมก็เขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อ inner พี่แก้มก็เป็นเจ้าแม่ดราม่าโอ้โห คือทั้งสองคนที่มาอยู่ด้วยกันแล้วแบบลงตัวมาก
ใช่แล้วครับผมก็ยังไงถ้าเกิดอยากฟังเพลงนี้นะครับผมไปติดตามหาซื้ออัลบั้มโดมดรีมกันได้แล้ว
ฮะ ใช่แล้วแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอช้าหรอกว่าเรามีเพลงของพี่โดมนะครับมาให้ดูกัน
ครับ ครับรอเร็วๆก็ได้
ตอนนี้เลยเนาะไปเลยแล้วกันครับขออนุญาตห่วงใยครับ
มาถึงกิจกรรมนี้ดีกว่าขออนุญาต cover ขออนุญาตห่วงใยครับ
แต่หลายคนบอกว่าเพลงนี้เนี่ยร้องยากมาก
แต่ยังจริง
แต่ก็ยากจริงๆเพราะว่าคือโดมเขาเป็นคนที่ร้องโอ้โหมี step ในการร้องที่แบบว่าน่าสนใจ
มี step ในการร้องเหรอ
step ร้องไงแบบคือลูกเอื้อนขึ้นนั่นขึ้นลงเหมือนจะเต้นไงแต่จริงๆมันอยู่ในลูกของเขา
อ๋อ
ก็เลยยากหน่อย
ครับผมก็ถ้าเกิดใครอยาก
นั่นแหละฮะ
cover เพลงนี้นะครับผมก็ cover เป็นสไตล์ของตัวเองก็ได้
ใช่ครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นกีตาร์แล้ว cover หรือว่าชวนเพื่อนมาร้องด้วยกันหรือว่าจะตั้งวงเลยแล้วก็ร้องหรือว่าจะร้องไปเต้นไปก็ได้
ถูก เล่นเป็นวงกันไปเลยใช่ครับ
ครับผมอัพคลิปของคุณนะครับผมส่งมาที่ www.facebook.com/gmmmusic ครับผมผู้โชคดี4ท่าน
4ท่านเท่านั้นนะครับ
4 ท่านที่โดนใจน้องโดมและน้องโดมเลือกแล้วเนี่ยนะครับผมจะได้มาร้องเพลงสดๆกับน้องโดมในรายการ Live at G
โอ้โห เรายังอยากจะร้องกับโดมเลยอะน้องๆทุกคนนะครับต้องส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งความภูมิใจ
เฮ้ยบรรยากาศมันดีขึ้นมาอีกแล้วตอนนี้บรรยากาศดีอีกแล้ว
ความภูมิใจของผมเอง บรรยากาศดีมากอ่ะครับผมเพลงนี้นะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ของพี่เอง
ครับผม
ชื่อเพลงว่าบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำ
ความหมายเพลงนี้มันหมายความว่ายังไงครับพี่ดิว
เพลงนี้เนี่ยจะบอกถึงสถานการณ์ว่าสมมติเซนชอบคนคนหนึ่งอยู่แล้วบังเอิญได้มีบรรยากาศได้มีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันสองคนเจอเขาสองคนมองตากันไปมองตากันมา แล้วมันก็เกิดมันเกิดความรู้สึกที่อยากจะบอกรักเขาออกไป
โอ้โหลึกซึ้งอ่ะ
ใช่แต่ว่าเพลงนี้กำลังจะบอกคุณว่าถ้าเกิดคุณคิดจะพูดคำนั้นออกไปเนี่ยคุณต้องคิดให้ดีก่อนว่าคุณแน่ใจและคุณจริงใจกับมันดีพอหรือยัง
เดี๋ยวอาจจะพลิกพล้ำไปใช่ไหม
ใช่อันนี้นี่จะพูดทั้งเพลงแล้วเนี่ย
นะ
ต้องไปฟังกันดิ
เป็นแบบ
New Release Single
New Release Single
ครับผมไปฟังเลยดีกว่าครับผมบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำครับ
Star Club New Release Single ซิงเกิลใหม่ที่ขึ้นไม่ควรพลาด
โอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอ
ติดตามมิวสิกวิดีโอแบบเต็มๆที่นี่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะ
เร็วๆนี้แน่นอน
น้องคนนี้ติดตามแน่นอนแล้วก็ทุกคนต้องติดตามด้วยนะครับ
ใช่แล้วโดยเฉพาะแฟนๆรายการ Star Club เนี่ยพี่จะพยายามหยิบทุกอย่างที่พี่หยิบได้ถึงแม้เขาบอกว่าดิวตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะอย่าเอาไปให้ใครดูนะพี่จะหยิบมาให้ดู
ครับผม จะเอามาให้ดูเลย
ถูกต้องรายการเราไงใช้อภิสิทธิ์นิดนึง
ใช่ครับผม
<laughs> โอเคครับผมแต่ว่าช่วงหน้าพี่มีภาพบรรยากาศมาให้ดู
บรรยากาศอะไรอะบรรยากาศชวนด้วยความปะ
ช่วงหน้าดูกัน
โอเค บรรยากาศดีๆมันกลับมาแล้วครับพี่ดิว
ครับผมบรรยากาศที่ดีสำหรับพี่มากๆครับผมอย่างที่เกริ่นไว้ช่วงที่แล้วว่าวันนี้จะมีภาพบรรยากาศมาให้ดูบรรยากาศไหนยังไงชวนเพลี่ยงพล้ำหรือไม่อะไรยังไงไปชมกันครับผม
ใช่ฮะ ครับ The Secret ครับมีเพื่อนๆด้วยนี่
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ย sound ดนตรีของอัลบั้มนี้เครื่องดนตรีทุกชิ้นเป็นดนตรีที่อัดสดหมด
โอ้โห
และพี่ๆเหล่านี้แหละเป็นคนที่เล่นดนตรีให้พี่ในอัลบั้มนี้
อื
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเวลาฟังเนี่ยเฮ้ยบรรยากาศการฟังในห้องอัดอ่ะ
ม ใช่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 
มันดีมาก sound มันสดมากแล้วมันทำให้พี่มีความสุขมาก
อืม ใช่ครับ
แล้วพี่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถนำความสุขตรงนี้น่ะมาส่งต่อให้คนดูได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นการโชว์ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงตามรายการต่างๆหรือว่าการโชว์สดๆยกไปทั้งวงเลยมันจะสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับทุกคนได้มากขึ้นอีก
อืม ครับ ก็ยกไปทั้งวงเลย โอ้โห ใช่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  ยังไงก็รอติดตามนะครับ MV ถ่ายทำไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องแล้วเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอน
เร็วๆนี้โอเค <laughs> โอเคครับ
บรรยากาศแต่ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงจะชวนเพลี่ยงพล้ำขนาดไหนหรือว่าสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันแน่นอน
แน่นอนครับแต่ตอนนี้เนี่ย บรรยากาศมันเริ่มมาคุแล้วพี่ดิว
ทำไมอะมาคุใครเครียดใครเครียดใครเครียด
มันเหมือนว่า ไม่ใช่มันครึ้มๆอ่ะเหมือนฝนจะตก
อ๋อ
ตกที่ด้านล่างหรือว่าจะตกบนหน้าเธอก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องตกที่หน้าเธอสิเซนเพราะน้องมาเขาบอกมาว่าฝนที่ตกที่หน้าเธอเขาจะเป็นคนเช็ดให้เอง
ครับพี่ดิว
งั้นไปชมเพลงนี้ของน้องมาดีกว่าครับผมฝนตกที่หน้าเธอ
ครับผมน้องมาร์คก็จะคอยไปซับให้
ใช่ครับผมนางเอกมีก็น่ารักน้องเชอเบล
ถูกต้องสวยมาก
เชอเบลลาลาลิมคุณเล่นละครเรื่องเดียวกับเขานี่
ใช่ดอกโศกตอนนี้เขาก็มีผลงานใหม่รอติดตามอีกเยอะเลย
นี่ขายของให้เพื่อนด้วยนะ
นะ
ก็ถ้าเกิดใครชอบเพลงของน้องมานะครับผมก็ติดตามชมรายการของเราให้ดีเราจะนำมาเปิดกัน
ครับผม
ตลอดเลย
ตลอดแน่นอนนะครับช่วงนี้นี่มีผลงานใหม่ๆออกมาเยอะมาก
ใช่
ของน้องมาร์คของพี่ดิว
<laughs> จริงๆบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำครับ
ของพี่ดิว มีของพี่แก้มด้วยแกงส้มโดมโอ้โหเยอะอะเยอะมาก
แต่ว่ามีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจเป็นโปรเจกต์ของหนึ่งสาวเสียงดีและเป็นแดนซ์ตัวแม่
โอ้โห
อีกหนึ่งหนุ่มที่เป็นแดนซ์ตัวพ่อแล้วก็ร้องเพลงได้มันไม่แพ้ใคร
นั่นก็คือแกลนและฮั่นนั่นเองครับ
ครับผมกับโปรเจกต์นี้ครับผม Live to Dance
ต้องบอกว่าพอสองคนนี้มาเจอกันเนี่ยมันมาก
และเคมีส่งต่อกันแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บ
มันใช่อ่ะอยากดูแล้วว่าอยากรู้แล้วว่าเพลงจะเป็นยังไง
ใช่ครับ รอชม MV แล้วสิอย่างเงี้ย
แน่นอนเนี่ยรอไม่ไหวละ
เป็นบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำเข้าไปในความตื่นเต้นจริงๆอ่ะ
นั่นไง ถูกต้องครับผมพี่ดิววันนั้นจบแบบนี้มันจะสวยรายการอ่ะ
ครับผมแต่วันนี้เวลาเราหมดแล้ววันนี้ยังไงนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดคิดถึงเรานะครับเข้ามาทักทายกันได้ใน
ครับ ฮะ
www.facebook.com/starclubtv
ครับผมมีอัปเดตเรื่องราวมากมายแน่นอนนะครับแต่วันนี้พวกเราสองคนต้องไปก่อนแล้ว
สวัสดีครับ